สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับก้อนเป็นคลิปสั้นๆเนาะวันนี้ก้อนจะมาแชร์ว่าเราทำแบบนี้ผอมลงแน่ๆนะคะหุ่น firm หุ่นดีลงเลยนะจ๊ะทุกคนเนาะก็คือการทำคาร์ดิโอนั่นเองเริ่มเลยการทำคาร์ดิโอทำแบบไหนนะคะให้หุ่น firm หุ่นดีแล้วก็ผอมลงเห็นได้ชัดนะคะทุกคนนะก่อนก็ทำแบบนี้อยู่นะคะก่อนก็ทำแบบนี้อยู่การคาร์ดิโอน่ะเป็นการลดน้ำหนักที่ดีเป็นการลดไขมันที่ดีอีกแบบหนึ่งนะคะนอกจากการเลือกทานแล้วเนาะก็คือการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอนั่นเองสำหรับคนที่มีรูปร่างใหญ่ร่างหมีนะคะเริ่มต้นง่ายๆโดยการทำคาร์ดิโอนะคะเราก็กลับมา recheck ตัวเองนะคะทุกท่านนะกลับมา recheck ตัวเองว่าในหนึ่งสัปดาห์เราคาร์ดิโอไปเยอะเท่าไหร่แล้วเราคาร์ดิโอไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วนะคะทุกท่านนะให้แบ่งออกแบบนี้ค่ะแบ่งออกอ่าเป็นสามลักษณะนะคะของการคาร์ดิโอเนาะก็คือเรามา recheck แบบว่าแบบแรกนะคะแบบแรกก็คือการช่วยให้การคาร์ดิโอแบบนี้ช่วยให้ร่างกายช่วยให้อ่าหัวใจของเรานะคะดีช่วยให้ปอดแข็งแรงช่วยให้หัวใจเราแข็งแรงนั่นเองนะคะก็คือการคาร์ดิโออ่าจำนวนนาทีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์นะคะอันนี้คือแบบแรกนะคะคือทำยังไงล่ะทำยังไงคือในหนึ่งสัปดาห์นะคะเราก็แบ่งออกไปเลยค่ะอาจจะคาร์ดิโอโดยการวิ่งนะคะการกระโดดตบการเต้นอ่าเต้นแอโรบิกก็แล้วแต่นะคะในหนึ่งสัปดาห์เราอาจจะอ่าเล่นออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเนี่ยประมาณสามวันก็ได้นะคะแบ่งออกเป็นวันละห้าสิบนาทีได้เลยหรือว่า อ่าหนึ่งสัปดาห์ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอสี่ครั้งก็ได้นะคะแบ่งออกเป็นอ่าวันละสามสิบนาทีหรือวันละสี่สิบนาทีแล้วแต่เราจะแล้วแต่เราจะเขาเรียกว่าอะไรแบ่งเวลาเนาะอันนี้คือแบบแรกนะคะถ้าเกิดหนึ่งสัปดาห์ครบหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะคะก็นั่นหมายถึงว่าหัวใจเราเริ่มแข็งแรงปอดเราเริ่มแข็งแรงนั่นเองนะคะแล้วแบบที่สองก็คือการเริ่มลีนไขมันจากการคาร์ดิโอนะคะก็คือหนึ่งสัปดาห์เราจะต้องคาร์ดิโออยู่ที่ประมาณสองร้อยนาทีต่อสัปดาห์นะคะทุกท่านนะสองร้อยนาทีต่อสัปดาห์เราจะแบ่งยังไงล่ะก้อนนะคะแบ่งแบบนี้ได้เลยค่ะว่าอ่าวันหนึ่งเราคาร์ดิโอประมาณห้าสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงได้เลยนะคะหนึ่งสัปดาห์เราอาจจะคาร์ดิโออยู่ที่ประมาณสี่ สี่วันนะคะสี่วันอ่าสี่หรือห้าวันดีนะคะให้มันได้สองร้อยนาทีนะคะต่อสัปดาห์แบบนี้จะเป็นการลีนไขมันเบื้องต้นของร่างกายนะคะเหมือนเรา warm up เหมือนเรา warm up ใช่ไหมคะทุกท่านนะ เนี่ยร่างกายเขาจะเริ่มชินนะคะเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าช่วงระยะเวลาคือสองร้อยนาทีเนี่ยสองร้อยนาทีต่อสัปดาห์นะคะไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเราทำสองร้อยนาทีนะทุกท่านนะ <laughs> ให้แบ่งออกนะคะทุกท่านนะนั่นแหละร่างกายเราเขาจะเริ่มชินเขาจะเริ่มรู้ว่าแบบนี้คือการเผาผลาญไขมันในช่วงแรกๆนะคะในช่วงลีนไขมันแรกๆเนาะแล้วก็แบบที่สามก็คืออันนี้คือลีนไขมันได้ดีมากๆนะคะทุกท่านนะก็คือการคาร์ดิโอสองร้อยห้าสิบนาทีขึ้นไปต่อสัปดาห์นะคะเราแบ่งไปเลยวันหนึ่งเราคาร์ดิโอห้าสิบนาทีนะคะหรือหนึ่งชั่วโมงนะคะต่อสัปอ่าต่อวันเนาะก็นับไปเลยประมาณห้าวันหกวันต่อสัปดาห์ไปเลยนะคะทุกท่านนะแบบนี้แบบที่สามเนี่ยจะเป็นการลีนไขมันได้ดีนะคะลีนไขมันได้ดี เราทำแค่นี้นะคะหุ่นเราก็จะดีจะ firm ขึ้นได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วเลยค่ะทุกท่านนอกจากการเลือกการกินนะคะนั่นเลยค่ะก่อนก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยก่อนก็จะมาทำคลิปแล้วก็แชร์เรื่องราวความรู้แบบนี้นะคะแล้วก็จะลงคลิปให้ทุกท่านนะคะให้ทุกท่านเข้ามาแบบแชร์ประสบการณ์กันแล้วก็รับไปปรับทำปรับใช้ในชีวิตของเราในชีวิตประจำวันของเรานะคะเอาไปปรับใช้เนาะก่อนจะลงคลิปในช่วงเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะให้ทุกท่านมาติดตามก่อนได้กด See First ได้นะคะทุกเช้าประมาณช่วงเจ็ดโมงเช้าก่อนก็จะมาลงคลิปไว้นะคะฝากติดตามกันก่อนด้วยนะคะเพจปั้นเออไม่ใช่สิ <laughs> เพจหมูเปลี่ยนร่างนั่นเองจ้า